สวัสดีครับ นี่เป็นวิดีโอตอนแรกนะครับสำหรับผู้ที่สนใจเรียนภาษาเขมรนะครับ เกี่ยวกับการสนทนาภาษาเขมรเบื้องต้น แล้วก็ในวิดีโอนี้จะมีหลายตอนเหมือนกันนะครับ จะสอนเกี่ยวกับคำศัพท์ภาษาเขมรพื้นฐานนะครับ แล้วก็การฝึกอ่านแล้วก็ฝึกอ่านวิธีการอ่าน แล้วก็เรียนทั้งพยัญชนะ แล้วก็สระในภาษาเขมรนะครับ ก็หวังว่า ดูจบวิดีโอนี้แล้วก็สามารถพูดแล้วก็อ่าน ภาษาเขมรได้นะครับ โอเคเรามาเริ่มกันเลยนะครับ โอเคอันนี้เป็น เป็นเบื้องต้นนะครับ เป็นคำทักทายนะครับ เป็นคำทักทายในภาษาเขมรนะครับ ก็มาทบทวนกันอีกรอบหนึ่งนะครับ อันนี้ก็จุมเรียบซัวบาจุมเรียบซัวก็แปลว่าสวัสดี นี่ก็ซัวสเดยก็แปลว่าสวัสดีเหมือนกันนะครับ ก็สามารถเลือกใช้ได้ทั้งสองคำ แต่ว่าคำว่าจุมเรียบซัวจะใช้ใน ลักษณะที่เป็นทางการมากกว่าซัวสเดยนะครับ อันนี้ก็จุมเรียบเลีย หรือก็เลียสันเฮยบาเลียเฮยก็แปลว่าลาก่อน ในที่นี้ก็จะมีคำอ่านให้ด้วยนะครับ ก็สามารถ อ่านได้นะครับ โอเค นี่ก็ลาก่อนก็จุมเรียบเลีย เลียสันเฮยหรือก็เลียเฮย จริงก็ลาก่อนตรงนี้ก็แปลว่าสวัสดีตอนตอนกลับตอนลาจากกันก็ได้นะครับ ก็เลียก็ลาก่อนก็จุมเรียบเลียหรือก็เลียสันเฮยหรือก็เลียเฮยได้ทั้งทั้งหมดนะครับ อันนี้เป็นคำเบสิกนะฮะพื้นฐานก็ขยมแปลว่าผมหรือฉันนะครับ อันนี้โลกออกเสียงว่าโลกแปลว่าคนหรือท่านฮะ สำหรับ ที่เป็นผู้ชาย อันนี้ก็โลกสไรสำหรับคนผู้หญิงนะครับ อันนี้จะใช้บ่อยเนี่ยแปลว่าคน เนี่ยนะครับ นี่ชื่อ อันนี้ชมัวชมัว คำนี้ออกเสียงว่าชมัวบ่าชมัว บางทีก็ออกเสียงไม่ค่อยชัดอันนี้ฮะชมัวบ่าชมัวแปลว่าชื่อนะครับ ชมัวเลนชื่อเลนฮะชมัวเลนชื่อเลน โอเค ชมัวเลนแปลว่าชื่อเลนนะครับ เขียนแบบนี้ฮะชื่อเลน ชมัว เลนบาท โอเคอันนี้เป็นประโยค พื้นฐานนะครับสุขสบายเตบาสุขสบายเตแปลว่าสบายดีไหมออกเสียงว่าสุขสบายเตบา สุขสบายเตเป็นประโยคคำถามนะครับสุขสบายเตถ้าประโยคคำตอบก็สามารถตอบว่าสุขสบายนี่ก็สบายดีนะครับสุขสบาย สมตุแปลว่าขอโทษนะครับ นี่มันไอเตแปลว่าไม่เป็นไรครับออกเสียงว่ามันไอเตทบทวนอีกรอบหนึ่งนะครับสุขสบายเตแปลว่าสบายดีไหม บาทสุขสบายเต นี่ก็សុខសប្បាយ សុខសប្បាយ សូមទោសបាទ សូមទោសแปลว่าขอโทษ សូមទោសបាទออกเสียงว่าសូមទោស นี้មិនអីទេแปลว่าไม่เป็นไรមិនអីទេนะครับ อันนี้អរគុណច្រើនฮะออกเสียงว่าអរគុណច្រើនนี่ออกเสียงว่าច្រើនไม่ใช่เจริญฮะច្រើន ออกเสียงว่าច្រើន ครับแปลว่าขอบคุณมากច្រើនนี่แปลว่ามากนะครับ អរគុណแปลว่าขอบคุณអរគុណច្រើនหรือก็สามารถเลือกใช้ว่าសូមអរគុណแปลว่าขอขอบคุณออกเสียงว่าសូមអរគុណសូមអរគុណ อันนี้ចុះបាទវិញเป็น phrase แปลว่าแล้วล่ะ ចុះវិញ เราเรียนคำศัพท์นี้แล้วก็ในคลิปต่อไปนะจะเอามาเป็นบทสนทนาฮะบทสนทนานะครับ โอเคចុះវិញแปลว่าแล้วล่ะ อันนี้คือออกเสียงว่าคือนี่คือเจียแปลว่าคือหรือเป็นฮะคือคือเจียแปล ลองทบทวนดูฮะអរគុណច្រើនបាទ ลองว่าตามนะครับអរគុណច្រើន សូមអរគុណបាទចុះវិញបាទគឺគឺជាนะครับ โอเคอันนี้เอ่อออกเสียงว่านี่បាទนี่แปลว่านี้ ลองออกเสียงดูนะครับลองออกเสียงดูนะครับนี่បាទ นี่ออกเสียงว่านุ นุนุបាទ นี่ออกเสียงว่าอวัยหรืออันนี้ไอฮะแปลว่าอะไรเหมือนกัน อวัย หรือไอสามารถเลือกใช้ได้ทั้งสองคำนี้นะครับนะ อวัยหรือก็ไอนะฮะอันนี้ออกเสียงว่าอวัยนี่ไอ นี่ออกเสียงว่ามึนนี่ออกเสียงว่าออดนะครับมึนออดแปลว่าไม่นะครับ ทบทวนอีกรอบหนึ่งนะครับนี่บ่าลองว่าตามนะฮะนี่ นุ อวัย ไอ มึน ออดครับโอเค ถัดไปนี้ฮะเต้ฮะอันนี้เป็น คำที่ใช้ในประโยคคำถามนะครับออกเสียงว่าเต้นะเสียงสูงนิดหนึ่งฮะเต้ นะ แมนเต้อ่าใช่ไหมฮะแมนเต้นี่ออกเสียงว่าแมนเต้อ่าแมนเต้ เสียงสูงฮะใช้เป็นประโยคทำคำถาม มันแมนเต้เตนี้ก็แปลนี่ฮะ เป็นในประโยคปฏิเสธ นะฮะเป็นใช้ในประโยคปฏิเสธก็ออกเสียงปกติฮะไม่ไม่ได้เสียงสูงก็ออกเสียงว่ามันแมนเตបាទមិនមែនទេ មែនហើយแปลว่าใช่แล้วแมนហើយอันนี้ออกเสียงว่าហើយបាទហើយ โอเคลองทบทวนดูฮะเต อ่า แมนเต มันแมนเต แมนហើយ โอเคครับ ถัดไปนะอันนี้ออกเสียงว่าយល់แปลว่าเข้าใจយល់ลองว่าตามดูนะครับយល់យល់ទេแปลว่าเข้าใจไหมយល់ទេเป็นយល់ទេโอเคนี่มันយល់ទេแปลว่าไม่เข้าใจหรอกมันយល់ទេออกเสียงว่ามันយល់ទេอันนี้หรือแปลหรือทบทวนอีกรอบนะฮะយល់យល់ទេយល់ទេមិនយល់ទេหรือนี่เป็นคำตอบรับฮะภาษาเขมรบาทครับจ้าสำหรับผู้หญิงฮะจ้าโอเคครับเราจะเจอกันในคลิปต่อไปนะฮะเกี่ยวกับบทสนทนาวันนี้เรามาเรียนคำศัพท์เบื้องต้นนี้ก่อนนะครับแล้วก็ถัดไปจะเรียนบทสนทนาแล้วก็ฝึกอ่านนะครับพยัญชนะด้วยนะครับโอเคแล้วเจอกันใหม่นะครับ